สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันนะครับกับล้อแฟชั่นตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นของ Lenso นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับล้อตัวนี้ นะครับเรียกได้ว่าก็ผม turn ออกมาจากคุณลูกค้านะครับที่เขา ใส่กับรถมานะครับล้อตัวนี้ถูกใส่มากับรถโตโยต้าแคมรี่นะครับลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นล้อเดิมนะครับก็เลยถอดล้อตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะตัวนี้เป็นล้อแท้ของ Lenso นะครับ Lenso นะครับเป็นล้อที่ผลิตในไทยนะครับขอบ 17 กว้าง 7 นิ้วครึ่งออฟเซ็ต35 นะครับสวยงามชัดเจนนะครับลูกค้าท่านใดนะครับชอบล้อของ Lenso แต่ไม่อยากไปเสียเงินเบิกใหม่พวกนี้เบิกแพงนะวงหนึ่งก็ 4-5 พันแล้วแต่ขอบนะครับถ้าขอบใหญ่ๆก็ 7-8 พันก็มีนะครับมาซื้อล้อที่ร้านเราไปใส่ได้นะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ